สวัสดียามแลงครับผม วันนี้บ่าวเฒ่าจะแกงผักระนี่ครับ แกงผักระใส่เห็ดหูระนี่เลย แกงผักระใส่เห็ดหูระครับมาล่ามาแกงกันเลย เครื่องปรุงครับ หอมขาวหอมแดงพริกแห้งเกลือ กะปิ ห้านิดหน่อย1จ้อนก็พอครับมาตำกันเลย เงี้ยตำแล้วใส่ห้าไปสัก2-3ตัวครับใส่เข้าไป เอาแล้วก็ตำเลย ไป เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับควัดเลย ตั้งน้ำใส่น้ำเลย น้ำล้างโคกก็ใส่ จบข่าว ให้ข้าวผมสุกเด้อเดี๋ยวเรามาโป๊ให้ข้าวกันน้ำเดือดไปเล่นไปเล่นนะครับใส่เห็ดหูระลงไปก่อนเลย นี่เห็ดหูระครับใส่ลงไป ใส่ลงไป เอาละครับน้ำเดือดเห็ดเริ่มสุกแล้วเอาก็ใส่ผักละเอาไปเลยผักละที่เราล้างไว้นี่ เอาเลยสวาผักละผักละนะครับแกงผักละนะครับเอาเต็กขอมุดเต็กขอมุดวันนี้เต็กขอมุดวันนี้ ดำดำปดเอ้ยอันเลยครับผม ชอบเรียบร้อยเรียบร้อยเดี๋ยวใส่ผงชูรสไป ผงชูรสนิดหน่อยครับ ใส่ลงไป เอาละคน ครับใส่ผงชูรสไปแล้วจิ้มนิดหน่อยครับอะไรก็ จับเบ๊ะละโอเคปิดไฟเลยปั๊บ เรียบร้อยครับผมแกงผักละแกงผักละใส่เห็ดหูละ เรียบร้อยครับกินข้าวแลงตรงนี้ครับเนอ โช ว้าฮ้อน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 ข้าวนึ่งข้าวนึ่งฮ้อนฮ้อน แทน เสร็จแล้วครับผมนี่ครับแกงผักละครับผมนี่ข้าวนึ่งฮ้อนฮ้อนจำเหยาะ อ๋อเหมาะ เรียกครับ อร่อยครับผม เรียบร้อยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมมีเครื่องปรุงอยู่ข้างใต้คลิปเนอะบ๊ายบาย